เสียงหวีดแหลมของรถไฟดังเสียดแทงโสตประสาท คืนนั้นอากาศหนาวเย็นเป็นพิเศษ หรืออาจเป็นเพราะความรู้สึกที่ชาไปทั้งร่างของเขาเอง แม็กซ์ ลูอิส เด็กหนุ่มผู้ไม่เคยหยุดนิ่ง บัดนี้กลับหยุดสนิทอยู่บนเตียงคนไข้ ดวงตาคู่คมที่เคยส่องประกายแห่งความกระตือรือร้น บัดนี้ฉาบด้วยความว่างเปล่า กระสุนปริศนาในคืนนั้นเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล จากอัมพาตทั้งตัว สิ่งเดียวที่เขายังควบคุมได้คือ การกระพริบตา แพทย์แจ้งข่าวร้ายที่สุด แม็กซ์ คุณจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก ครอบครัวที่รักเขาปานแก้วตา เลือกที่จะให้เขาตัดสินใจเอง ลูกรัก ถ้าลูกอยากอยู่ต่อกระพริบตาหนึ่งครั้ง ถ้าลูกอยากจากไปกระพริบตาสองครั้ง ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงันที่น่าอึดอัด หัวใจทุกคนบีบรัดแน่นด้วยความเจ็บปวด แล้วเปลือกตาของแม็กซ์ก็ขยับสองครั้ง เสียงสะอื้นไห้ดังระงม เขาเลือกแล้วเลือกที่จะจากไปในแบบที่เขาอยากจดจำตัวเอง คนที่มีอิสระเสรี คนที่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกวินาที งานศพของแม็กซ์เต็มไปด้วยผู้คนที่รักและเคารพเขา เสียงเพลงโปรดของเขาดังคลอเบาๆ ภาพถ่ายของแม็กซ์ในอิริยาบถต่างๆ ถูกนำมาจัดแสดง แม็กซ์ในชุดสูทสุดเท่ แม็กซ์ในชุดกีฬาบาสเกตบอล แม็กซ์ที่กำลังหัวเราะอย่างสดใส กระสุนหนึ่งนัดอาจพรากร่างกายเขาไป แต่มันไม่อาจพรากความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในหัวใจของเขาไปได้ แม็กซ์จากไปแล้ว แต่เขาได้ทิ้งคำถามไว้ให้พวกเรา ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต คุณจะเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ หรือเลือกที่จะตายอย่างมีศักดิ์ศรี?